สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดค่ะ สวัสดีวันครอบครัวนะคะ ไม่ให้ไม่ให้เห็นหน้าผู้ร่วม รับประทาน มามากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกัน นี่ผัดชา ผัดชา ผัดชารวมมิตร มีปลา มีหมู แล้วก็มีหอยแมลงภู่ด้วย แต่ว่าเป็นเนื้อหอยนะคะ เพื่อนๆ เป็นเนื้อหอยที่แกะแล้ว ก็เลยจะมองไม่ค่อยเห็นตัวหอยหน่อยเนาะ นี่นี่นี่ใส่ผักนิดหน่อย เป็นผักในสวนบ้านเราเอง นะคะ แล้วก็นี้ก็ยำทูน่า ใส่ผักในสวนอีก เหมือนเดิม ใส่ใส่ใส่ผักหัวปลี ใส่หัวปลี กินเลยเพื่อน กินเลย น้ำพริก น้ำพริกกะปิ ปลาสลิดเค็มทอด อ่า น่ากินไหมคะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ ใครอยู่ใกล้ๆมานะคะ มาทันนะ ใครอยู่ใกล้ๆ พี่นาฏ พี่นาฏอยู่แค่นี้พี่นาฏ พี่นาฏมาเลยค่ะ พี่นาฏ พี่นาฏกับพี่หนู <laughs> มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ